เคยรู้สึกไหมคะว่า บางทีเราก็อารมณ์ดีมากๆ สดใสมีพลัง แต่พออีกแป๊บเดียว อ้าว กลับรู้สึกหงุดหงิด ฟุ้งซ่านไปซะอย่างนั้น หรือบางวันก็สมาธิดีดีๆทำงานลื่นไหล แต่พอวันรุ่งขึ้นกลับคิดอะไรไม่ค่อยออก เคยสงสัยไหมคะว่าอะไรคือตัวแปรที่เข้ามาปรุงรสจิตใจของเราอยู่เบื้องหลัง
อืม
วันนี้เราจะมาแงะดูส่วนประกอบลับเหล่านั้นกันค่ะ สิ่งที่ในทางพระอภิธรรมเรียกว่าเจตสิก ซึ่งมีทั้งหมด 52 ชนิด ถ้าจะให้เปรียบเทียบมันก็เหมือนกับตารางธาตุของจิตใจเลยนะคะ ที่ผสมกันจนเป็นทุกประสบการณ์ของเรา
ใช่เลยครับ และเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ ไม่ใช่แค่การมาท่องจำชื่อแปลกๆนะครับ แต่จะมาทำความเข้าใจกลไกของมัน ว่าส่วนประกอบเหล่านี้ทำงานร่วมกับจิตของเรายังไง และที่สำคัญที่สุดคือ แค่การเข้าใจเรื่องนี้เนี่ย มันจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่ออารมณ์โกรธ ความสุข ความเศร้าของตัวเองไปตลอดกาลได้ยังไง โดยข้อมูลทั้งหมดก็มาจากคัมภีร์พระอภิธรรมที่วิเคราะห์เรื่องนี้ไว้โดยเฉพาะเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่คำถามแรกเลย นิยามของเจตสิกจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่คะ ในเอกสารมีเปรียบเทียบไว้ว่าถ้าจิตเหมือนน้ำใส ๆ เจตสิกก็คือสีที่หยดลงไป ถ้าเป็นสีแดงขุ่นๆ หรืออกุศล น้ำก็ขุ่น แต่ถ้าเป็นสีที่ผ่องใสหรือกุศล น้ำก็ยังใสอยู่ ภาพนี้ถูกต้องไหมคะ
เป็นภาพเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมเลยครับ เพราะมันชี้ให้เห็นว่าจิตกับเจตสิกเนี่ยมันแยกกันไม่ออกเลย ในทางเทคนิคแล้ว การที่สภาวะธรรมอะไรสักอย่างจะถูกเรียกว่าเจตสิกได้ ต้องมีคุณสมบัติครบ 4 ข้อ ที่เขาเรียกว่าเจโตยุตตลักษณะ ซึ่งเป็นเหมือนสัญญาผูกมัดระหว่างจิตกับเจตสิกเลย
สัญญา 4 ข้อ
ครับ ข้อแรกคือ เอกุปาทะ คือต้องเกิดขึ้นพร้อมกับจิตเป๊ะๆในขณะจิตเดียวกัน
เกิดขึ้นพร้อมกัน
ข้อ 2 เอกนิโรธะ คือต้องดับไปพร้อมกับจิต ห้ามมีใครอยู่เกินหรือไปก่อน
อ๋อ เกิดพร้อมกันดับพร้อมกัน
ใช่ครับ ข้อ 3 เอกาลัมพนะ คือต้องรับรู้อารมณ์เดียวกัน มองสิ่งเดียวกัน และข้อสุดท้าย เอกวัตถุกะ คือต้องอาศัยที่เกิดที่เดียวกัน
โหฟังดูเหมือนเป็นทีมงานที่ซื่อสัตย์สุด ๆ เลยนะคะ คือต้องเข้างานพร้อมเจ้านาย เลิกงานพร้อมกัน ทำโปรเจกต์เดียวกัน แล้วยังต้องนั่งทำงานในออฟฟิศเดียวกันอีก ขาดข้อใดข้อหนึ่งไปก็ไม่ใช่ทีมนี้แล้ว
ใช่เลยครับ และการที่มันต้องมาเป็นแพ็กเกจแบบนี้เสมอเนี่ย มันมีความในที่ลึกซึ้งมาก มันกำลังชี้ไปที่สภาวะอนัตตา หรือความไม่มีตัวตนที่แท้จริง มันบอกเราว่าไม่มีใคร หรือตัวเราที่เป็นเจ้าของความรู้สึกนั้นๆ มีแค่กลุ่มของนามธรรมที่เกิดขึ้นพร้อมกัน แล้วก็ดับไปพร้อมกันตามเหตุปัจจัย แค่นั้นเอง
เดี๋ยวนะคะ ขอเบรกตรงนี้แป๊บหนึ่งนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะ หมายความว่าทุกครั้งที่เรารู้สึกโกรธ จริง ๆ แล้วมันไม่มีเราที่กำลังโกรธ แต่เป็นแค่แพ็กเกจของสภาวะธรรมกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าโทสะกับเพื่อนๆของมันที่เกิดขึ้นมาทำงานแล้วก็ดับไปอย่างนั้นด้วยคะ นี่มันเปลี่ยนวิธีมองอารมณ์ไปโดยสิ้นเชิงเลยนะ
ถูกต้องครับ นั่นคือแก่นเลย การเข้าใจแบบนี้คือจุดเริ่มต้นของการถอดถอนความยึดมั่นว่า นี่คือฉัน นี่คือความโกรธของฉัน แต่มันจะเป็นแค่การเฝ้าดูสภาวะโกรธที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป
ตัวนี้มีใครทำหน้าที่อะไรบ้าง ในเอกสารแบ่งเป็น 3 กลุ่มใหญ่ ๆ คือกลุ่มกลางๆ กลุ่มฝ่ายมืด และกลุ่มฝ่ายสว่าง เรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกที่เปรียบเหมือนนักการทูตที่ชื่อว่า อัญญสมานาเจตสิก 13 ดวงกันก่อนเลย
กลุ่มนี้เป็นเหมือนนักแสดงสมทบที่เล่นได้ทุกบทเลยครับ จะบทดีหรือบทร้ายก็ได้แล้วแต่ว่าผู้กำกับ หรือก็คือเจตนา จะสั่งให้ไปร่วมแสดงกับใคร ซึ่งในกลุ่มนี้ก็มีทีมย่อยอีก2ทีม
ทีมแรกนี่สำคัญมาก ชื่อว่า สัพพจิตตสาธารณเจตสิก7ดวง ชื่อก็บอกเลยว่าเป็นสากล คือต้องเกิดในจิตทุกดวง ขาดไปไม่ได้เลย
ถูกต้องครับ เหมือนเป็นทีมงานพื้นฐานที่ทำให้โรงละครแห่งจิตเปิดทำการได้ เราลองมาดูนักแสดงหลัก 3 ตัวแรกกันก่อนนะครับ คือผัสสะ การกระทบกันของอายตนะ เวทนา การเสวยอารมณ์หรือความรู้สึก สุข ทุกข์ เฉยๆ และสัญญาคือความจำได้หมายรู้
โอเค งั้นสมมุติว่าตอนนี้ดิฉันกำลังมองแก้วน้ำที่วางอยู่ตรงหน้า แปลว่าในเสี้ยววินาทีนี้ ตากระทบกับรูปทรงของแก้ว ผัสสะ รู้สึกเฉยๆกับมัน เวทนา แล้วก็จำได้ทันทีว่านี่คือแก้วน้ำ สัญญา ทั้ง3ตัวนี้เพิ่งจะทำงานพร้อมกันไปเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเร็วมากจนเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ นอกจาก 3 ตัวนี้แล้ว ยังมีอีก 4 ตัวที่ทำงานพร้อมกันด้วย ที่สำคัญที่สุดคือเจตนา หรือความจงใจ ซึ่งเป็นตัวกรรมโดยตรงเลยครับ มันคือแม่ทัพที่สั่งการทั้งหมด แล้วก็มีเอกัคคตาที่ทำให้จิตจดจ่ออยู่กับแก้วน้ำนั้นอย่างเดียว ชีวิตินทรีย์ที่คอยหล่อเลี้ยงให้สภาวธรรมทั้งหมดนี้ดำรงอยู่ชั่วขณะ และมนสิการที่ทำหน้าที่เหมือนคนขับรถนำจิตพุ่งไปยังแก้วน้ำนั้น ทั้ง 7 ตัวนี้คือทีมเวิร์กพื้นฐานสุดๆ ของการรับรู้ทุกชนิดเลยครับ
สุดยอดค่ะ แล้วทีมย่อยที่ 2 ในกลุ่มนักการทูตเหรอคะปกิณกะเจตสิก 6 ดวง กลุ่มนี้ต่างจากกลุ่มแรกยังไง
กลุ่มนี้เป็นเหมือนตัวเลือกเสริมครับ หรือ Special Guest ไม่ได้มาทุกครั้ง แต่ถ้ามาเมื่อไหร่ก็จะเพิ่มมิติให้การรับรู้นั้นๆ เช่น วิตกคือการยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ วิจารคือการพิจารณาอารมณ์นั้น วิริยะคือความเพียร อธิโมกข์คือการตัดสินใจปักใจเชื่อลงไป
มีอยู่2ตัวในกลุ่มนี้ที่น่าสนใจมากค่ะ คือปีติ ความอิ่มเอมใจกับฉันทะ ความพอใจที่จะทำ ในเอกสารบอกว่า2ตัวนี้เป็นกลางมากๆ อย่างปีติเนี่ยเราอาจจะนึกถึงความสุขจากการทำสมาธิ แต่ก็อาจจะเป็นความดีใจที่แกล้งคนสำเร็จก็ได้ ซึ่งนี่เป็นสะพานเชื่อมที่ยอดเยี่ยมเลยนะคะ ที่จะพาเราข้ามไปดูทีมงานฝ่ายมืดแบบเต็มๆ ว่าถ้าปีติไปร่วมงานกับฝ่ายนั้น หน้าตาทีมอกุศลทั้งหมดจะเป็นยังไงบ้าง
เป็นการเชื่อมโยงที่ดีมากครับ เมื่อจิตของเราขาดสติหรือปัญญาเป็นเครื่องนำทาง ทีมงานฝ่ายมืดที่เรียกว่าอกุศลเจตสิก 14 ดวง ก็จะเข้ามายึดเวทีทันที ซึ่งทีมนี้ก็มีแกนนำหลักอยู่ 4 ตัว ที่ต้องมาด้วยกันเสมอในอกุศลจิตทุกดวง เรียกว่าโมจัตตุกะเจตสิก
เป็นแก๊ง4คนที่เป็นตัวร้ายหลักว่างั้นเถอะค่ะ
ประมาณนั้นเลยครับ หัวหน้าแก๊งคือโมหะ หรือความหลง ความไม่รู้ความจริง ซึ่งเป็นรากของความชั่วทั้งหมด ลูกน้องคนสนิทคือ อหิริกะ ความไม่ละอายต่อบาป และอโนตัปปะ ความไม่เกรงกลัวต่อผลของบาป คู่นี้น่าสนใจมาก ในคัมภีร์เปรียบเทียบ อหิริกะเหมือนสุกรที่ไม่รังเกียจของโสโครก ส่วนอโนตัปปะเหมือนแมลงเม่าที่บินเข้ากองไฟ
การเปรียบเทียบกับสุกรนี่เห็นภาพมากเลยค่ะ แสดงว่าภาวะอหิริกะนี่ไม่ใช่แค่กล้าทำชั่ว แต่เป็นสภาวะที่ไม่รู้สึกว่าสิ่งนั้นมันสกปรกมาตั้งแต่แรกเลย เหมือนมองเห็นการคดโกงเป็นเรื่องปกติธรรมดาไปแล้ว
ถูกต้องครับ มันคือการที่มโนธรรมสำนึกมันบอดไปแล้ว และตัวสุดท้ายในแก๊ง4คนนี้ก็คือ อุทธัจจะ หรือความฟุ้งซ่านของจิตใจนั่นเองครับ
แค่แกนนำ4ตัวนี้ก็น่ากลัวแล้ว แล้วลูกสมุนที่เหลือในทีมอกุศลล่ะคะ มีใครอีกบ้าง
ที่เหลือจะแบ่งเป็นกลุ่มตามตระกูลใหญ่ๆครับ กลุ่มตระกูลโลภะก็จะมี3ตัว คือโลภะความอยากได้ที่เหมือนยางเหนียวติดหนึบ ทิฏฐิ ความเห็นผิด เช่น เห็นว่าทำดีไม่ได้ดี ทำชั่วไม่ได้ชั่ว และมานะ ความถือตัว เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตลอดเวลา
มานะนี่น่าจะทำงานหนักมากในยุคโซเชียลมีเดียเลยนะคะ ที่เราเห็นชีวิตคนอื่นแล้วก็เกิดการเปรียบเทียบตลอดเวลา แล้วอีกกลุ่มล่ะคะ
อีกกลุ่มคือกลุ่มตระกูลโทสะ มี 4 ตัวครับ คือโทสะ ความโกรธเกรี้ยวที่เผาผลาญใจตัวเอง อิสา ความริษยา มัจฉริยะ ความตระหนี่ และกุกุจจะ ความรำคาญใจ
ฟังแล้วเหนื่อยแทนเลยนะคะ แค่ชื่อก็รู้สึกถึงพลังงานลบแล้ว ยังเหลืออีกไหมคะ
เหลืออีก 2-3 ตัวสุดท้ายครับ คือคู่หู ถีนะมิทะ ความหดหู่ท้อแท้และเสื่องซึม ทำให้จิตไม่มีกำลัง และตัวสุดท้ายคือ วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยในสิ่งที่ดีงาม ทำให้ไม่กล้าตัดสินใจลงมือทำความดี
ความสงสัยในที่นี้ต่างจากความสงสัยเชิงวิทยาศาสตร์ที่เป็นรากฐานของการหาความรู้ยังไงคะ หรือว่านี่เป็นความสงสัยแบบที่ทำให้เราเป็นง่อย ไม่กล้าเดินหน้าไปไหนเลย
เป็นคำถามที่ดีมากครับ วิจิกิจฉาในที่นี้คือความสงสัยในเชิงที่ทำให้เป็นอัมพาตครับ สงสัยว่าทำดีไปจะได้อะไร บุญบาปมีจริงหรือเปล่า เป็นความสงสัยที่ปิดกั้นการพัฒนา ไม่ใช่ความสงสัยเพื่อการค้นคว้าครับ
โอเคค่ะ เราสำรวจด้านมืดกันมาพอสมควรแล้ว ชักจะรู้สึกหดหู่เหมือนมีที่นามิทะเข้ามาทำงาน
<laughs> หัวเราะเบาๆ
ได้เวลาเปลี่ยนบรรยากาศไปสูดอากาศบริสุทธิ์กับเจตสิกฝ่ายดีกันบ้างดีกว่าค่ะ ที่เรียกว่าโสภณเจตสิก 25 ดวงค่ะ
ได้เลยครับ ในฝ่ายดีนี้ก็มีทีมแกนหลักเหมือนกัน เรียกว่า โสภณสาธารณเจตสิก 19 ดวง ซึ่งต้องเกิดพร้อมกับจิตฝ่ายดีทุกครั้ง เป็นเหมือนพื้นฐานของจิตใจที่มีสุขภาพดี
ใน 19 ตัวนี้มีตัวไหนที่เป็นดาวเด่นบ้างคะ
ถ้าให้เลือกดาวเด่นก็ต้องมีศรัทธาครับ คือความเชื่อที่ประกอบด้วยเหตุผลและปัญญา ในเอกสารเปรียบเหมือนสารส้ม ที่ทำให้น้ำขุ่นๆตกตะกอนจนใสสะอาด อีกตัวที่ขาดไม่ได้เลยคือ สติ ความระลึกได้ไม่เผลอไผล เป็นเหมือนนายทวารชั้นยอด ที่คอยเฝ้าประตูใจ ป้องกันไม่ให้ทีมอกุศลบุกเข้ามาได้
แล้วก็มีคู่ที่น่าสนใจมากคือฮิริกับโอตตปะ ซึ่งเป็นขั้วตรงข้ามกับอหิริกะอโนตตปะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นด้านสว่างของความละอายและความกลัว คือฮิริ ความละอายต่อบาป และโอตปะ ความเกรงกลัวต่อผลของบาป ในขณะที่สังคมอาจจะมองว่าความกลัวเป็นสิ่งไม่ดี แต่ในทางธรรมแล้ว ความกลัวในผลของบาป กลับเป็นธรรมะที่คอยคุ้มครองโลก หรือที่เรียกว่า โลกบาลธรรมเลยทีเดียว ถ้าคนในสังคมขาดสองตัวนี้ไป โลกคงวุ่นวายน่าดู
จริงด้วยค่ะ ถ้าไม่มีใครละอายหรือกลัวผลของการกระทำเลย สังคมคงอยู่ไม่ได้แน่ๆ แล้วรากเหง้าของความดีทั้งหมดล่ะคะ
ก็คือ อโลภะ ความไม่โลภ การรู้จักเสียสละ และอโทสะ ความไม่โกรธหรือเมตตานั่นเองครับ นอกจากนี้ยังมีตัวสำคัญอย่างตัตระมัชฌัตตา หรืออุเบกขา ที่ทำให้จิตวางเฉยเป็นกลาง และมีกลุ่มยุคลธรรม 6 คู่ 12 ดวง ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทำให้จิตใจสงบ เบา อ่อนโยน และก็คล่องแคล่วว่องไวครับ
แล้วนอกจากกลุ่มพื้นฐาน 19 ตัวนี้ ยังมียอดฝีมือในฝ่ายดีอีกไหมคะ
มีครับ เป็นเหมือนหน่วยปฏิบัติการพิเศษอีก 3 ทีม ทีมแรกคือวิรตีเจตสิก 3 ดวง คือ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ
อ๋อ ศีลนั่นเอง
ใช่ครับ พูดง่ายๆก็คือ ศีลที่เกิดขึ้นในใจเพื่อจะงดเว้นจากความชั่วเฉพาะหน้า ทีมที่ 2 คืออัปปมาณยาเจตสิก2ดวง คือกรุณาและมุทิตา และตัวสุดท้ายที่เป็นเหมือนอาวุธขั้นสุดยอดในการตัดวัฏฏะสงสารก็คือปัญญินทรีย์หรือปัญญาที่มีชื่ออีกอย่างว่าอโมหะ คือความไม่หลง เป็นตัวที่เข้ามาทำลายโมหะ ซึ่งเป็นหัวหน้าแก๊งฝ่ายมืดโดยตรงเลยครับ
โอ้โห นี่มันเหมือนกับว่าเราได้เห็นส่วนผสมทั้งหมดในครัวของจิตใจเลยนะคะ ทั้งเครื่องเทศดีๆ อย่างเมตตา ทั้งของที่อาจจะบูดได้ง่ายอย่างความโกรธ คำถามสำคัญคือ แล้วเชฟที่ชื่อว่าจิตเนี่ยเขาหยิบของพวกเนี้ยมาปรุงเป็นอาหารจานต่างๆ ในชีวิตจริงของเราได้ยังไง ในเสี้ยววินาทีของการรับรู้ค่ะ
เป็นคำถามที่นำเราไปสู่หัวใจของการปฏิบัติเลยครับ ในทางอภิธรรมมีกระบวนการอธิบายเรื่องนี้เรียกว่าวิถีจิต ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆ จากการเห็นภาพหรือจักขุทวารวิถีที่เราคุยกันตอนต้น
ค่ะ
ขั้นแรกเมื่อภาพกระทบตา จิตจะเริ่มกระบวนการรับรู้พิจารณา ในช่วงต้นๆนี้ ทุกอย่างยังเป็นกลางๆครับ มีแค่ทีมงานพื้นฐาน 7 ตัวแรกทำงานไปตามหน้าที่ แต่แล้วมันจะมาถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด ชี้เป็นชี้ตายทางจริยธรรมเลยก็ว่าได้ ช่วงเวลานี้เรียกว่า ชวนะครับ
ชวนะ นี่คือช่วงเวลาตัดสินใจใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันเป็นทางแยกสำคัญเลย ณ ขณะชวนะนี้ซึ่งจะเกิดขึ้นเร็วมากแค่ 7 ขณะจิต ถ้าในตอนนั้นเราขาดสติ จิตของเราจะถูกครอบงำด้วยความเคยชิน อกุศลเจตสิกก็จะฉวยโอกาสนี้เข้ามาทำงานทันที เช่น ถ้าเห็นของสวยๆ โลภะเจตสิกก็จะเข้ามาปรุงให้เกิดความอยากได้ หรือถ้าเห็นของไม่สวย โทสะเจตสิกก็จะเข้ามาปรุงให้เกิดความหงุดหงิด และนั่นคือการสร้างอกุศลกรรม
แต่ถ้าอีกทางหนึ่งล่ะคะ
แต่ถ้าณทางแยกนั้น เรามีสติและปัญญารักษาใจอยู่ ทีมโสภณเจตสิกก็จะเข้ามาทำงานแทน เกิดการพิจารณาภาพนั้นด้วยความเป็นกลาง ด้วยเมตตา หรือเห็นความจริงว่ามันก็ไม่เที่ยง และนั่นคือการสร้างกุศลกรรม
โห แสดงว่าเป้าหมายทั้งหมดของการเรียนสติ หรือวิปัสสนา ก็คือการฝึกตัวเองให้มีปฏิกิริยาตอบสนองที่ฉับไวพอ ที่จะเข้าไปรู้ทัน ณช่วงขณะที่เป็นทางแยกเสี้ยววินาทีนั่นเอง เพื่อที่เราจะได้เลี้ยวไปในทางที่ถูกต้อง
ถูกต้องที่สุดครับ และเป้าหมายสูงสุดของการทำความเข้าใจเรื่องเจตสิกทั้งหมดนี้ ก็เพื่อไปให้ถึงจุดที่เห็นว่า สภาวะที่เกิดขึ้นเป็นเพียงแค่เจตสิกที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย ไม่ใช่เราหรือของเรา
อืม
เช่น เมื่อความโกรธเกิดขึ้น แทนที่จะจมลงไปแล้วบอกว่าฉันโกรธ เราจะแค่รู้ว่า อ๋อ ตอนนี้โทสะเจตสิกกำลังทำงานอยู่ หรือเมื่อจิตฟุ้งซ่านก็แค่รู้ว่าอุทธัจจะเจตสิกกำลังทำงาน การเห็นแบบนี้ซ้ำๆ จะค่อยๆทำลายความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนลงไปได้เองครับ
สุดยอดเลยค่ะ วันนี้เราได้สำรวจแผนที่ภายในของจิตใจกันอย่างละเอียดจริง ๆ สรุปก็คือเจตสิก 52 ดวงนี้ คือส่วนประกอบที่คอยปรุงแต่งจิตใจเราอยู่ตลอดเวลา แบ่งเป็น 3 กลุ่มใหญ่ คือกลาง อกุศล และโสภณะ และการเข้าใจกลไกของมัน โดยเฉพาะในชวนขณะที่เป็นจุดสร้างกรรม คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้เรามีอิสระในการเลือกตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ แทนที่จะเป็นไปตามความเคยชิน
ใช่ครับ ความรู้นี้จึงไม่ใช่แค่ทฤษฎีปรัชญาที่ซับซ้อน แต่เป็นเหมือนแผนที่สำหรับนักเดินทาง ให้เราได้สำรวจโลกภายในของตัวเองอย่างละเอียด มันช่วยเปลี่ยนมุมมองจากที่เคยเห็นว่า มีตัวเราที่เป็นเจ้าของอารมณ์ ไปสู่การเห็นเพียงกระแสของนามธรรม ที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปอย่างต่อเนื่อง มันมอบเครื่องมือให้เรา เป็นวิศวกรที่คอยปรับปรุงจิตใจของตัวเองได้
อืม
สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งประเด็นไว้ให้ลองไปขบคิดกันดูเล่น ๆ ครับ ในแหล่งข้อมูลที่เราศึกษามามีการระบุไว้ว่า ในสภาวะของฌานสมาธิที่ลึกและสูงขึ้นไปเรื่อย ๆ เนี่ย เจตสิกบางตัวจะถูกละออกไปตามลำดับ เช่น วิตกคือการตรึกนึกคิด และวิจารคือการตรองพิจารณา จะค่อยๆ หายไป ลองจินตนาการถึงสภาวะของจิตที่ยังคงรับรู้ ตื่น และสว่างไสวัย แต่ปราศจากเสียงความคิด หรือบทสนทนาภายในที่เราคุ้นเคยกันดีโดยสิ้นเชิง มันจะเหลืออะไรอยู่เมื่อส่วนประกอบพื้นฐานของการคิด ถูกพักการทำงานไว้ชั่วคราว